สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนายวิชัยเรียมทั่ว
ผมธนดลทองสุขครับ
ครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนพัดลมกันนะครับ ครับที่เปลี่ยนครับเพราะไอ ตัวนี้หน้าจอของพัดลมมันหักนะครับ ไอตัว
ถอดล็อกถอดล็อก
ล็อกนะครับ ตอนนี้เราได้เตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะครับ ครับทำการเปลี่ยนมันได้เลยครับ
ของ
ครับวิธีเปลี่ยนก็ง่ายๆครับอันนี้มันจะมีน็อตแค่3ตัวครับ ถอดน็อตประกบออกเลยครับ ครับเรียบร้อยครับ ครับเดี๋ยวครับเช็ดทำความสะอาดก่อนครับ
ฮัลโหล
อาจจะย้อนแสงไปหน่อยนะครับขอโทษครับ พอดีต้องการแสงครับ
อยู่เฉย อันนี้
ครับเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็เอาตัวใหม่นะครับประกอบเข้าไปครับที่ได้จัดหามานะครับ
ใส่บนก่อน
โอเค ใส่เข้าไปเลย โอเคครับหน้านี้เราได้ ใส่เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
อันนี้ นับฝาหลังนะ
ครับต่อไปนะครับจะเป็นการใส่น็อตฝาหลังนะครับ ฝาหลังตัวนี้นะครับ
คนเยอะหน่อยนะครับ
ฝุ่นเยอะหน่อยนะครับ
ถึงห้าเลย
โอเคครับ
เห็นไหม
โอเค
นี่ก็
นี่นะครับใส่น็อตตัวเบิร์นนะครับตัวนี้
ตัวมุม
ใส่ เบิร์นนี้เลยนะครับ วิธีการทำก็ไม่ได้ยากครับมันต้องศึกษาครับ ครับต่อไปนะครับจะเป็นการ ใส่ ฝาครอบตัวในนะครับ ตัวนี้หน่อย
อันนี้นะ
เช็ดทำความสะอาดตรงนี้นะครับฝุ่นมันเยอะครับ โอเค ใส่เลยครับ แข็งที่เรียบร้อยครับ ต่อไปจะเป็นการประกอบใส่ใบนะครับเดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดใบสัก
ใบอะไรนะครับ
ใบพัดลมนะครับ โอเคครับ ชับปึดนะครับ ภาษากลางจะบอกว่าแน่นนะครับ
พูดเยอะ
ทำความสะอาดนิดนะครับ เดี๋ยวครับเพื่อน ทำมาใส่
ตรง จะหล่น
โอเค ครับเสร็จแล้วครับต่อไปนะครับจะเป็นการทดลองนะครับเปิดนะครับเปิดใช้งานดูนะครับ
ปักหลวมครับปักหลวม
ปักหลวมครับปักหลวม
เยี่ยม
ก็จบครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ